สวัสดีครับ วันนี้ปลากัดปากช่องจะพามาดูวิธีการ เปลี่ยนน้ำลูกปลากัดกันนะครับ ก็คือกะละมังที่ผมใช้เนี่ย นี่นะครับ ดูขนาด ประมาณ สองคืบนะ ผมก็ไม่รู้ว่า จุน้ำได้กี่ลิตรนะครับ ตอนรัดเนี่ย ผมใส่น้ำลงไปประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็หลังจากวันที่ห้าเนี่ย ผมก็ เอาพ่อปลาออกนะครับ แล้วก็เติมน้ำจนเต็มกะละมังแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกัน น้ำเสียและลูกปลาจะร่วงตายในช่วงแรกนะครับ อ่า หลังจากที่ เรา ใส่ไรแดงลงไปแล้วนะครับ ก็คือลูกปลาเนี่ยเขาไม่สามารถกินไรแดงที่ตัวใหญ่ได้นะครับ ไรเขาก็จะร่วงตายอยู่ที่ก้นกะละมังนะ
Okay.
ทำให้เกิดปัญหาลูกปลาร่วงตายนะครับในช่วงแรก ก็ วิธีการแก้เนี่ยผมก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในทุก หนึ่งหรือสองวัน ก็ให้ดูที่คุณภาพน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็เปลี่ยนทุกวันนะครับในช่วงอาทิตย์แรกหลังจากที่เอาพ่อปลาออก นะครับ แล้วก็ลูกปลาเนี่ย ก็จะไม่ร่วงตายนะครับ พ่อปลาเลี้ยงมารอดเท่าไหร่ ผมเลี้ยงต่อก็รอดเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทำไมผมถึงไม่เอาไปเทที่กว้างอ่า สาเหตุเนื่องจากว่าที่บ้านผมเนี่ยมันอยู่ใกล้ป่านะครับ แล้วมันก็ยุงเยอะมากๆ ถ้าผมเอาไปเทลงที่กว้างแบบเนี้ย แล้วยุงมาไข่อ่ะ ผมจะดูแลเรื่องลูกน้ำได้ยากมากเลยนะครับ ก็คือลูกน้ำเนี่ย เขาจะกินปลานะครับ ก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วครับ คือกินหมดคอกเลยนะครับ ผมก็เลยเลี้ยงในที่แคบก่อน หลังจากที่ลูกปลา มีอายุ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ พอที่จะไม่โดนลูกน้ำกินแล้วเนี่ย ผมถึงเอาไปเทที่กว้างนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนน้ำอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าผมจะเพาะปลา หนึ่งคอก สองคอก ห้าคอก สิบคอก หรือ ยี่สิบคอกทีเดียวเนี่ย ผมก็นั่งเปลี่ยนน้ำแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกปลาเนี่ยเขารอดเยอะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ นี่นะครับจะเป็นตัวบีบน้ำ นะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นกระชอน อันนี้เป็น กระชอนตาถี่นะครับ ใช้กองเปลือกอาร์ทิเมีย
Okay.
ก็พอเราดูดน้ำออกเนี่ย ลูกปลาเขาจะได้ไม่ติดออกมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำการ บีบน้ำจากในนี้ครับออก ลูกปลาจะอยู่อยู่ด้านนอกนี้นะ เขาก็จะไม่ติดออกมาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็ดูดออกแบบนี้ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป แต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เป็นน้ำประปาก็ระวังกันด้วยนะครับ ควรจะพักไว้ก่อนนะ ของผมเป็นน้ำบาดาลก็คือเติมได้เลยนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยไม่สามารถ เอาลูกปลาไปเทที่กว้างได้เนี่ย ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ อนุบาลในที่แคบ แต่ว่าไม่ควรเลี้ยงปลาแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะว่า จะทำให้เขาโตช้าครับ นี่ครับ ก็ดูดน้ำออกนะ นี่ครับ น้ำก็ลงไป นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เองครับ เปลี่ยนน้ำลูกปลา แล้วก็วิธีการ อนุบาลลูกปลาในที่แคบนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันการสูญเสียลูกปลา เพราะว่า ลูกน้ำมากินนะครับ นี่ครับ ก็แบบนี้ ต่อมา เนี่ยครับ ผมก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ย ทุกๆกำมังเลย ก็ทำเหมือนเดิมอะครับ เดี๋ยวพามาดู พ่อแม่ปลาเหลืองกันหน่อย อันนี้คือ คือเป็นชุดพ่อแม่ปลาที่อายุเยอะแล้วนะครับ ผมเอาลงเพาะไว้เนี่ย ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้แล้วนะครับ เขาก็ยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์ นะครับ ก็ยัง เป็นเพื่อนดูใจกันอยู่นะครับ ไม่ยอมตกลงปรงใจที่จะสะบึมละหึ่มกันสักที <laughs> อันนี้เดี๋ยวผมก็จะแยกออกเลยนะครับ เพราะว่าคงไม่รัดกันแล้ว เดี๋ยวก็คงจะเปลี่ยน พ่อแม่ปลาตัวใหม่มารัดแทนนะครับ ก็ลากันไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ